สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน๊ะนะคะ มาชมบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะทุกท่าน รายล้อมด้วยธรรมชาตินะคะ แปลงนี้อยู่ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ที่ดินขนาด 1 ไร่ 2 งาน 52 ตารางวานะคะ ราคาเหมาแปลง 1,500,000 บาท น้ำไฟมีพร้อมค่ะ อยู่ตำบลบางงา อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี อยู่ติดแม่น้ำลพบุรีค่ะ อยู่ใกล้เซเว่น สะดวกสบาย บรรยากาศเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยแนวสไตล์บ้านสวน และเหมาะสำหรับการพักผ่อนเลยทีเดียวนะคะ พื้นที่กว้างๆค่ะ อยู่ห่างจากถนนเส้นหลักเพียงแค่ 1 กิโลเมตร เดินทางสะดวก ทำเลดีค่ะ ไม่ไกลจากตัวเมือง แปลงนี้เจ้าของขายเองนะคะ 1,500,000 บาท ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองคุยกันได้นะคะ ติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ JK โน ข้อมูลพร้อมรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจค่ะ ส่วนแอดมินขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ